โอ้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 
FC สะเชิงเทรา FC สงขลาเด็กไคอะไร
ทำไมเหยียบมันไม่ไปอ่ะใช่เหรอเหมือนเด็กหัดขับรถใหม่เลยอ่ะ
ใช่คืออะไรเนาะ FC เกาหลีใต้ครับ
ถูกไหม
เออ
เออ
ใช่เกียวอ่ะไม่บอก
ถูก
ไม่บอกเกียร์หนูอ่ะ
จะบอกทำไมให้มันเรียนรู้เอง เอาเจ๊จ๋าสอนนี่
เจ๊จ๋า
ตบ ตบ เออ มันก็เป็นอยู่ เองต้องเหยียบคันเร่งก่อน
บอก
ถ้าเหนียงปล่อยคาดปุ๊บ มันจะยึกยึก
อุ้ยมันสั่นอ่ะ มันถ่ายไม่ได้
ต้องเอาขากล้องอีกตัวหนึ่ง
อ่ะให้เจ๊จ๋าใส่อะไร
อืมให้พี่เดี๋ยวถือ
โอ้ย
พี่เดี๋ยวถือเนาะ
เช็คกล่องด้วยดู
ไปไหนไปใส่ดินค่ะ แต่ตอนนี้หาบ่อดินยังไม่เจอ
ต้องตกอีกรอบไหม
ไม่ต้องตบ
เออน่ะ
เราเน้นใส่สามห้าเจ็ดเราไม่ใส่
เออ ใช่
เราไม่ใส่ เราไม่ใส่สองสี่หก
เราเน้นใส่ เราเน้นใส่
เราเน้นใส่สาม
เลขที่
เน้นใส่ขี้ไง
วันนี้เราโสดเราไม่มีลูก
สามห้าเจ็ด
ครั้งที่สองนะนี่
สาม
ครั้งที่สามใช่ไหมขับรถเนี่ย
สาม
สามป่าวะ
ครั้งแรกที่ไปเอาหิน ครั้งที่สองตอนงานบุญโขสี
เออใช่ลืมจ๋าไปไหนวะจ๋านั่งรถไหนวะ
อันนี้ครั้งที่สาม
เขาขี่รถกระบะ
เฮ้ยตะเลิดเอ้ยตะเลิดไปอีก
พี่เหี่ยวหาทำไปทั่ว
นู่นนู่นนู่นแยกนู่นนู่นแยกข้างหน้าลืมไป
เคยมาบอก
เคย
มาเมื่อไหร่
มาตอนเอารถแห่มาบ้านในวิวไง
ไม่เรารู้ได้ไงว่า
แยกไหน
อันนั้น
แยกไหน
นู่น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 เห็นไหมหนูสีเขียวแดงแดงหนู
เอาละมือสามขึ้นแล้ว อ๋อจ๋ามือสองนุ่นมือสาม <laughs> มือที่สี่ไปไหน
ระวังลูกตกเด้อ
ให้ช่างเหี่ยวขับหน่อย พี่เหี่ยวไม่ต้องขับหรอก
ต้องตกกลับคืนไหม
ไม่ไม่ใส่เกียร์ห้า
ยัดหาตรง
ดันไปหน้าเลยใช่ไหม
เออ
เลย
ใช่ แอแอบอันนี้เออ
เลี้ยวนี่ใช่ไหม
ใช่
โอ้ยทำไมมันใส่ไม่ไปอ่ะ
ก็ดันไปวะ
ดันมันเลย
ดันมานี่วะไอ้นั่นเองใส่เกียร์อะไรนั่น
หกแล้วเบอ
ไม่
เจ็ดพูดแล้ว
ไม่เจ็ด
เออ ดันไปหน้า ดันไปหน้า
เฮ้ย อะไรเนี่ยมันไม่มีสัญญาณหรอ
ไม่มีสัญญาณ
แล้วทำยังไงอ่ะ
เดี๋ยวมันก็มา
รอให้มันมาเหรอ
เออขับเหมือนเซียนน่ะ หอนดีด้วยน่ะ มาอย่าง
ยัง
ตรงนี้มันไม่มีสัญญาณนะแม่
อยู่ในป่า
อืม จะหาขา
มาแล้วอย่าเพิ่งหายไปไหนเด้อมันไม่มีสัญญาณ มันเข้าป่าแล้ว อย่าเพิ่งหายนะคะ FC ค่ะ
ช่างเหี่ยวพาเข้าป่าอ้อยป่ายางอ่ะ วันนี้อ่ะ
ไปไหนสาวนุ่น วันนี้จะพาสาวนุ่นเอารถสิบล้อไปใส่ดินนะคะ สาวนุ่นเลิกขับรถหกล้อแล้ว มาสงขลาอีกวันไหนครับ ยังไม่รู้ยังไม่แน่ใจเลยค่ะเพิ่งกลับมาจากชุมพรเมื่อคืนนะคะ เจ๊คนเก่งสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เราต้องเสียบสองนะคะ
นี่เราก็จะไปเอาดิน
เข้าไปลึกไหมช่างเหี่ยว
เขาบอกว่าเจอร้านอะไรดีๆ อะไรพร้อมอะไรปะ
อ๋อ
พร้อมดีอะไร
ไม่ใช
ถูก่ ดี
ถูกดี
เนี่ยขับรถไม่ได้แล้วเหรอ
FC สตูลสวัสดีค่ะ สามชาติหน่อยนู่นนู่นได้
เอา
นู่นสามชาติเป็นไหม
ไม่เป็น
เอาสามชาลีเอาเอาลองดูใหม่ดิ
ไม่เป็นหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวมันโค้งโค้งอ่ะ เดี๋ยว
เดี๋ยวให้มันลืม
เกี่ยวอะไร
ก่อน
ไม่ไม่ชิน
เออ
ไม่ค่อย
พวงมาลัยเหมือนรถเองเนี่ยอีสุเหมือนกันเนี่ยหน้าปงหน้าปัดอะไรเหมือนกันเนี่ย
เดี๋ยว มันก็เหมือนกัน
นี่
ได้แค่นี้อ่ะไม่
เย่แต่แต่
พี่อะต้อง
เป็น
แต่
สอนเขาแล้วเขาบีบไม่เป็นน่ะ
อื้อซัวหลายเนาะ
เขาบีบไม่เป็นอ่ะเขาต้องไปเรียนมาแล้ว
เป็นเมียช่างเตรทำไมบีบไม่เป็นนะ
FC จาก FC จากปักธงชัยครับ สวัสดีค่ะช่างช่างกินข้าวยังยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะพี่
วันนี้เราก็เอา
ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยเสร็จ
เฮ้ยขี้ควายเอ้ยบางฝุ่นโดนขี้ควาย
จะไปกินอเมซอน
ไอ้นุ่น
ดูหน้าคนขับด้วยนี่ไง
โอ้ วันนี้เราจะเอา
ลูกน้องพี่ด่าเด้อพี่เอียวไม่ด่าเด้ลูกน้องด่าเด้ มันอุตส่าห์ล้างรถเมื่อเช้า
พี่ไม่ด่าดิ ไอ้คนล้างนะมันจะด่าเอา เลี้ยวขวานะ
โอ้
ไปเรื่อยๆ
FC รถแห่บุญหลายเพิ่นว่า
ไม่อย่าอย่าอย่ากดคันเร่งแรง ถ้ากดปุ๊บมันไปพุ่งไปเลย เอ็งอย่าไปเหยียบขี้ควายนะนุ่น
เออบางฝุ่นปัดไปแล้ว
บางฝุ่นปัดไปแล้วอันหนึง ค่อยๆเลี้ยว อันนี้บ้านหนองตะเคียนใช่ไหม
ใช่
No ไม่ใช่บ้านหนองตะเคียนบ้านหนองเอียน
เออน้องเอียนพูดผิด
บ้านน้องเอียน
ไปเรื่อยๆ
รู้จักเอียนไหมปลาไหลนั่นน่ะ
บ้านน้องเอียน
ใช่ไหม
จะหาบ่อดินเจอบ่อดอกฟาน
ไม่รู้ ปลาไหลเด
เอียนแปลว่าปลาไหลเหรอ
ใช่เล่าคือเอินเอียน
มันก็ตำโลงโดงก็มะพร้าวตราวก็เผือกเชือกกระเซบายแล้วทั้งไงเบพลือเสรคันนา
บ่ายแล้วเมื่อไหรจะกินข้าว
อุ๊ยบ้านนี้มีรถเกี่ยวด้วยไหม
FC ศรีสะเกษค่ะ FC เฉยียบลั่นทุ่ง
อุ้ยช่างเอี่ยวน้ำอ่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลยเหยียบไปเลยเดี๋ยวพี่ล้างเอง
ไปเลย
อ้าว
เดี๋ยวพี่สั่งลูกน้องล้างเอง
รถนุ่นรถแอร์หน่อยพี่หนาว
เอทำมาใหม่พันเจ็ด
โอ้ยโอ้ยโดย
เฮ้
แต่หนาวจริง
กับไอ้จุยอ่ะ เอ้ย กับไอ้อะไรนะจันเจ้าพูดผิด
เที่ยว
จันจุย
พี่ไปทำตอนไหน
ทำก่อนก่อนจะลงใต้นี่แหละ
ทำเมื่อสองสามวันที่แล้ว
สองวัน มันตัน มันเปิดเบอร์สี่มันไม่ไป มันไม่เย็นเลยไง ก็เลยเจ้า ไอ้เจ้ามันล้างแค
แต่พูดกับคนนี้อ่ะแกเป็นกันเองมากเลยนะ
่ มันล้างแค่พันสีแต่พี่ให้ล้างหม้อน้ำด้วยไง เอาไอ้ตัวกระ
คิดดูลูกเปลี่ยนแผงแอร์อยู่ร้านแกสามรอบอะ
อืม
รอบรอบสุดท้ายแกเอาแต่ค่าแผงแอร์แกไม่เอาค่าเติมน้ำยาแอร์เลย
ทำไมอ่ะ
คือแบบบ่อยแล้วใช่ไหม
ง่ายไง เราง่าย
ไม่แล้ว ทีนี้ให้แกมาทำอยู่ไอ้หน้าโรงงาน North East น่ะ มาเปลี่ยน
แกก็ไป
มาเปลี่ยนอะไรนี่แหละ แล้วทีนี้ แกไม่มีเงินสดหรือเปล่าหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ แบบมันไม่ครบอ่ะประมาณสองร้อยนี่แหละ
เออ อ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะผมลดให้อีก ผมลดให้อีกลดแถมลดแบบไปยี่สิบไปอีกอ่ะ
รถแรก รถแรกแจกแถม
เออ แบบโอ้ยลดแล้วลดอีก
นี่ไงบ้านในวิว
คือแบบพูดง่ายๆ พูดกันแบบง่ายๆอ่ะเออช่างแบบนี้ก็โอเคนะ ใครๆเขาก็อยากเรียกใช้บริการอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยไหนดีพรมอะ
ถูกดีนี่
ถูกดีนี่ไงนี่นี่
ไหนไหน เลี้ยว
นี่
นี่นี่
ซ้ายเลี้ยวซ้าย ตีวงไปหน่อยตีวงไปหน่อย
ตีวงไงเดอร์เสาไฟฟ้าภาคหน้าน้องเอียน
พี่เอาเกียร์อะไร
เกียร์สามตบมา
ผัก เออ
เออ ตันไปวะตันไป
นุ่นนุ่นผู้ใหญ่บ้านอยู่ฝั่งนู้นได้อยู่
ไปไป
เห็นแล้ว
รถผู้ใหญ่บ้านนั่นนี่
เขานั่งทำอะไรอยู่ศาลาเลยนะ
แกบอกว่าหลังโรงเรียน หนองเอียนเด้อแต่ยายเอ้ยอุ้ย
แต่หน่อย ผู้ใหญ่บ้านสินะ
เตรรถนี้บีบ บีบทีไรสะดุ้งเองน่ะ
ตายายสะดุ้งพอดีเลย
นี่
ไปอีกแล้วอ่ะ
อุ้ยซอยแคบมากเลย ช่างเอี่ยมจะโดนสายไฟเขาไหม
แอบมาทางนี้
ตรงไปเลยอู้ยตั้งสูง มันจะปัดหัวก่อน เอาโรงเรียนอยู่ตรงไหนวะ
เรา นี่นี่หรือเปล่า
ยีโรงเรียนอะไรจะเป็นทางแบบนี้
นี่แหละจ๋าเขาเคยมา
นี่ไง ก็กำแพงวัดชัดๆเลย มีเจดีย์ด้วย
ไหน เออ พี่อย่าบอกว่าโรงเรียนเลย
เออ ไปเหอะโรงเรียนอยู่นู่น นั่นน่ะโมก
เย้ทางไปโรงเรียน
เย่อย่ามาเถียงเขาแล้วก็เคยมาแล้วจ๋า
ไม่แต่ไม่ได้เถียง แค่บอกว่าทางไปโรงเรียนอะไรคือทางไปนาแท้
เฮ้ย ผิดบ้านนี่
นั่น
ไปนี่แหละ มันบอกว่า
แถวนี้ไม่ค่อยมีสัญญาณนะคะ
ขุดหลัก
มันจะขาดขาดหายหาย
เฮ้ยผิดทางหรือเปล่าวะ
อันนี้แบบ อ้าว
เออ
ถูกดีเลี้ยวซ้าย ให้เลี้ยวไปไหนเดี๋ยว นี่หรือเปล่า เอ้ยนี่ก็แพงบ้านเขา
เออ ทางนี้ไปบ้านเขาตัว ไปดูสิ
ใช่ อันนี้มันเป็นเลี้ยวขวา ใช่เหี่ยวโดนไหมนี่
ไปไม่โดนหรอก แอบซ้ายนิดหนึ่ง
เฮ้ย เหยียบอะไรนู่น
ปาดเหยียบขวดไปโลด
เหยียบหัว
นี่หรือเปล่า
ไหน
อันนี้ไงลุง
ก็นี่ไงโรงเรียนก็บอกว่านี่ไงโรงเรียน ก็อยู่หลังโรงเรียนก็บอกว่าอยู่หลังโรงเรียนตรงไปนี่
เออว่ะโรงเรียนจริงๆด้วย
เชื่อเขานี่
เกียร์สามจะดับไหมใช่เหรอ
ไม่ดับไปเรื่อยๆอืมโรงเรียน
นี่เขาเทดินตรงโรงเรียนนี่เห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่เออ
นี่ไงสะ
ก็ใช่ไง
อ๋อนี่ไงรอยรถ
เราก็วันนี้มารับจ็อบวิ่งดินด้วยก็ได้
เอาเสื้อมาให้ใส่แน่จ้า
เลิกขับหกล้อวิ่งดินแล้ว
แอบซ้ายหน่อย
พี่ต้อมไปเอาอยู่บ้าน
ลูกน้องพี่คงได้ล้างรถจริงๆแหละ
ตีวงหน่อย นู่นเห็นไหมรถดำน่ะเห็นไหมนะ
เอ็งอย่าตกถนนนะนู่น
ไม่ตกระดับเซียนแล้ว
นี่ก็มาถึงบ่อเรียบร้อย
เสี้ยน
ระดับเซียนแล้ว
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาไล่ใหม่นะคะ
เอ๊ะจะ กลัวอะไรเว้ยลูกน้องบนด่าอีกแล้ว ไป
ว้าว
ไอ้ท้าให้เลยลวด
รถดับ
สตาร์ทเลย ใส่เกียร์สองดันมาทางนี้ เออ นั่นแหละ
ไม่หนูกลัวมันรูดลง
ไปเลยไปเลยไม่รูดดอก
ไปไง
ธรรมดาแหละ คน
ปีหวยเนอะ
คนไม่เคยขับนานๆมาขับทีหนึ่งมันไม่ชินครับ
เสียวอ่ะ
ช่างเหี่ยวลั่นบ้านไปไหน
แล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็น
นี่ไง
เส้นทางที่แบบ
จำผมได้ไหมครับ ช่างเหี่ยวที่ถ่ายรูปเมื่อวาน
ลึกลับ
ช่างเหี่ยวเปิดคลิปใหม่
มากเลย
ถ่ายอยู่ไหนเนาะ
ให้หน่อย
ไปแล้ว
โอ
สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
้ ดินแดง.